สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ มื้อนี้มาเป็นจิตอาสาครับพี่น้อง มาอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ย้ายตู้ครับ จากศาลาวิหารครับ ไปไว้ชั้นใต้ดินของโบสถ์ล้านนาวัดทุ่งเสลี่ยมครับ ตอนนี้ได้นักเรียน กศน. ทุ่งเสลี่ยมครับผม มาช่วยย้ายตู้ย้ายโต๊ะครับผม และนักเรียน กศน. อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ มาซอยเช็ดโต๊ะทำความสะอาดตู้ครับ ทำความสะอาดตู้ครับผม ทำความสะอาดตู้ แม่บ้านทุ่งเสลี่ยม พ่อบ้านทุ่งเสลี่ยมครับ มาซอยการซอยงานกันครับผม เช็ดตู้ ทำความสะอาดตู้ครับ ขอบคุณนักเรียน กศน. ครับ ทุ่งเสลี่ยมครับ มาซอยงานวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม มาซอยงานวัดทุ่งเสลี่ยมครับ มาซอยงานวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม ท่านพระครูสุดเขตครับ เจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยม รองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ ทำความสะอาดตู้ครับ นักเรียน กศน. ครับผม มาซอยทำความสะอาดตู้ครับ เช็ดตู้ครับผม
ไปที่โบสถ์ไปเนี่ย ไปโบสถ์เนี่ย
ข้าวต้องสามกล่องไม่ทำงาน
โอ้ย ร้อนมากเลยอะ
ขอบคุณนักเรียนครับที่มาซอยงานวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม
แล้วล้นมาจากอย่างนี้ก็เนาะ
บรรยากาศครับ ย้ายตู้นะครับผม ย้ายตู้ครับ ย้ายตู้ครับผม ย้ายตู้ครับ จากศาลาวิหารครับ ไปไว้ชั้นใต้ดินครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโบสถ์ครับ ล้านนาครับ โบสถ์ล้านนาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโบสถ์ล้านนาครับ ราคา 50 กว่าล้านครับพี่น้อง ใกล้จะเสร็จ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับ โบสถ์ล้านนาครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับผม เหลืออีกบ่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะเสร็จแล้วครับ ให้น้ำอยู่นะครับ น้ำ เปิดเลยมันสั้นครับ ตอนนี้มาอยู่ที่โบสถ์ล้านนานะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับผม ที่โบสถ์ล้านนาแล้วนะครับ ท่านพระครูครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ โบสถ์ครับ โบสถ์ล้านนาครับ โบสถ์ 50 ล้านครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ได้เด็กนักเรียนครับ มาซอยย้ายตู้ครับผม โบสถ์ครับ โบสถ์ล้านนาครับ ไม้สักเกือบทั้งหลังครับ ข้างบนทำจากไม้สักครับ ขนตู้ครับจากวิหารครับ มาไว้เบิ่ง มาไว้ชั้นใต้ดินครับ ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินโบสถ์ล้านนาครับ
โอ้ ได้ กศน. มาช่วยนะครับ เราหมดแรงยกลงหน่อยนะ หมดแรงนะ
ก็แย่เลย คนงานแย่เลยดู มาครอบหมดเลยอย่างแล้วฮะ
หมดหลังนะ ยกลงมันจะมาเบา
ยักษ์ครับ ยักษ์ ยักษ์เฝ้าประตู โบสถ์ล้านนาทุ่งเสลี่ยม เดี๋ยวพาพี่น้องครับมาชมชั้นใต้ดินครับ ชั้นใต้ดินครับ โบสถ์ล้านนาวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม ย้ายตู้จากวิหารนะครับ ย้ายตู้จากวิหารนะครับ มาไว้ชั้นใต้ดินนะครับผม ชั้นใต้ดินครับ โบสถ์ล้านนา โบสถ์ล้านนา วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ขอบคุณเด็กๆ นักเรียน กศน. ครับ มาซอยย้ายตู้ครับมื้อนี้ เด็กๆ กศน. ครับผม กศน. ครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ มาซอยย้ายตู้ครับ มาไว้ชั้นใต้ดินครับ โบสถ์ล้านนาครับ โบสถ์ล้านนาครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ อยู่ชั้นใต้ดินนะครับ โบสถ์ล้านนาวัดทุ่งเสลี่ยมครับ ย้ายตู้ครับ มื้อนี้ภารกิจมาซอยวัดครับ ทำงานวัดครับ ย้ายตู้จาก ย้ายตู้จากวิหารครับผม สวัสดีครับผม ชมบรรยากาศข้างบนนะครับผม ขอบคุณคุณครูนะครับ พานักเรียน กศน. ครับ ทุ่งเสลี่ยมมาทำความสะอาดโบสถ์ล้านนาวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม เชิญด้านในเลยครับ น้องๆ นักเรียนครับ มาซอยทำความสะอาดครับ มาเบิ่งเสาไม้สักครับ เสาไม้สักครับผม อยู่ที่โบสถ์ล้านนาครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ น้องๆ นักเรียน กศน. ครับ มาซอยทำความสะอาดครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีมีความสุขครับผม